ฉันไปแล้วนะ
ไปไหน
กลับบ้าน
กลับบ้านไหนระยอง
ไม่ใช่ครับ แฟนฉันมารับอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว
อะไร
นี่มันอยู่กับผม
อยู่อะไร ก็อยู่นี่ไงแต่ว่าต้องกลับบ้านแล้ว อุ้ยเป็นอะไร
ไม่มีคนอยู่แล้วอะ
ทุกคนคะวันนี้เราจะมายึดช่องโอป้าและ ด้วยความที่มันเป็นคนที่แบบมีนิสัยแบบเมื่อไหร่ที่แบบได้จับงานอะจะทำงานจนเสร็จไม่กินไม่นอนจนกว่างานจะเสร็จนะคะ ช่วงนี้ทัดกำลังมีโปรเจกต์ใหม่นะเป็น product ใหม่ ซึ่งจะเปิดตัวเร็วๆนี้แหละ มันก็เลยแบบเต็มที่มากๆนะ ก็เลยเนี่ยกลับมาพักน้อยอีกแล้วเว้ยทำจนดึกตีสองตีสามมานอนแบบนอนตีสามทุกวันนะทุกคนคิดดูดิหักโหมจัด แต่โชคดีที่คราวที่แล้วหมอให้ยาทัดมานะ เป็นยาที่แบบว่าทำให้ทัดอะช่วยในการหลับอะไรประมาณนี้แหละ แต่ข้อเสียของมันคือปลุกยากมาก
ถ้าเฮียคุ้งมา ไม่เปิดก็ต้องเปิดจ้ะ
ชีมันยังหลับไม่ตื่นเลย ทัด เบ้ เฮ้ย ไม่ตื่น เบ้ฉันจะแกล้งแกนะ หลับสนิทเฉย มาลากขึ้นไปนวดเลยลูก
อย่ามาแตะตัวกู
ก็คือ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู ประตูก็ไม่เคยจะเว้าว่า อะไรหรอ เฮ้ยยังไม่ตื่นเหรอ เมะ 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 หน้าซีดจ้ะเนี่ยทุกคนบอกแล้วว่าปลุกยากแบบยากมากเว้ยต้องแบบสะกิดแรงๆถึงจะตื่นอะเป็นอย่างนี้แบบหลายครั้งมากทีมงานคือโทรปลุกแล้วปลุกอีกนะทุกคนไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาเลยเว้ยเป็นเอฟเฟกต์หนึ่งที่แบบว่าเจอนะทุกคนคือทัชชี่ปลุกยากจริงแต่วันนี้ทุกคนเรามีนัดหมอนะคะเพื่อจะไปแบบไปมาร์กหน้าไปดูแลผิวหน้านะ เราก็เลยจะมาแกล้งทัชชี่กัน ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมนะแต่ต้องเริ่มปฏิบัติการแล้วทัชชี่จะได้เข้าใจสักทีว่าการนอนน้อยอ่ะมันแบบมันไม่ดีแค่ไหนอ่ะมันส่งผลต่อสุขภาพแค่ไหนอ่ะ วันนี้ว่าจะได้รู้ค่ะ บี้ พักตื่นไปหาหมอเร็ว เดี๋ยวไปไม่ทัน ได้เวลาแล้ว ปลุกแกยากมากเลยพี่ ไหวเปล่า รองเท้า อ่ะทำไมใส่รองเท้าข้างเดียวอ่ะมี มาเร็ว กินข้าวยัง นะคะ นี่ไงทุกคน มาถึงก็หลับเลย ได้เวลาแกล้ง thuchy แล้วค่ะทุกคน เราจะแกล้ง thuchy นะคะว่านาง ป่วยเป็นเจ้าชายนิทราเพราะนอนน้อยพักผ่อนน้อย หลับเป็น10 ปี ไม่รู้มันจะเชื่อป่ะนะเอาจริง ต้องลองดู แต่ก่อนอื่นนะทุกคนเราต้องยึดโทรศัพท์ thuchy ก่อน เพราะว่าไม่งั้นมันจะรู้วันเวลาเดือนปีเว้ยแผนเราจะไม่สำเร็จ ได้มาแล้ว ถ้าใครนะคะดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าพี่ทัศน์พักผ่อนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆ 3 2 1 ทุกคนเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เดี๋ยว thuchy มันจับโป๊ะได้
ไปทุกคนไปสิแปลงร่างได้เวลาฮีโร่
เฮ้ย เฮ้ยทัชช่วยแล้ว เดี๋ยวเขาไปตามพยาบาลก่อน พยาบาลคะ
ฟื้นแล้วเหรอคะ อยู่นิ่งๆก่อนนะคะ เดี๋ยวตามคุณหมอให้ค่ะ
ทัดแกฟื้นแล้ว10 ปีแล้วนะบี้
คุณหมอคะ
ในที่สุดแกก็ฟื้นแล้ว ทัดระวังมันเจ็บ
ฟื้นแล้วนะคะคนไข้ นอนไปนานเลยอย่าเพิ่งขยับตัวเยอะนะคะ
ผมเป็นอะไรนะ
ที่นี่โรงพยาบาลค่ะ ที่นี่โรงพยาบาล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 
แกนอนไป10 ปีแล้วบี้
ฮะ
แกหลับไป10 ปีแล้วแกเพิ่งตื่นอ่ะ โคตรดีใจเลย
ก่อนหน้านี้คนไข้เข้าสู่สภาวะเจ้าชายนิทรานะคะส่วนสาเหตุก็มาจากความเครียด คนไข้ทำงานหนักเกินกว่าร่างกายของเราจะรับได้พักผ่อนน้อย คนไข้เนี่ยมีประวัติโรคหัวใจมาก่อนด้วยหมอว่าอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งลุกพรวดพราดเพราะว่าเดี๋ยวจะล้มลงไปอีก นะคะถ้าน้ำเกลือถุงนี้หมดก็หมอว่ากลับบ้านได้ นะคะต่อไปนี้คนไข้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึง
ได้ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังไงหมอขอตัวก่อน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ ถ้าน้ำเกลือถุงนี้หมดก็เรียกพยาบาลมาถอดได้เลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บี้แกฟื้นแล้วแกรู้ไหมว่ามันผ่านไป10 ปีแล้วอ่ะ แกดูช่อง YouTube แกดิ
หลับตอนไหนวะ
แกไม่ได้หลับแกหมดสติไปเลยบี้แกเป็นเจ้าชายนิทราไปเลยดูช่อง YouTube แก ผ่านมา10 ปีแล้วนะบี้ คนให้กำลังใจแก
10 ล้านเลยเหรอ
ใช่คนให้กำลังใจแกเยอะมากตอนที่แกแบบว่า หลับเป็นเจ้าชายนิทรา ออกข่าวเลย
เหรอคนดูเราล้านร้อยล้านเลยเหรอ
ใช่10 ปีคือแบบ แกไปไหนมามี่แกฝันวะ แกเป็นอะไรไหมอ่ะ
ไม่แต่ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนฉันเพิ่งหลับแป๊บเดียวเองฉันตื่นเช้า
แกอย่าคิดเยอะเว้ยบี้เพราะว่า คนเป็นเจ้าชายนิทรามันจะหลับไปเหมือนหลับแป๊บเดียวแต่จริงๆมันหลับไปนานมาก
แกถาม ล่าสุดแกถามฉันว่ากินข้าวยัง
อันนั้นเมื่อ10 ปีที่แล้วอันนั้นเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ทำไมผมไม่ยาวเลยเล็บก็ไม่ยาว
ก็10 ปีที่ผ่านมาฉันจ้างคนมาดูแลแกทั้งตัดเล็บทำผมนวดแล้วก็อาบน้ำทำทุกอย่างเลย
ทำไมต้องให้น้ำเกลือ10 ปีแล้วเนี่ย
ก็แกไม่ฟื้นสักทีร่างกายแกมันขาด แกอย่า เนี่ยดูดิแกเห็นไหมแกไม่ค่อยมีแรงอะเพราะว่า10 ปีแกไม่ได้ขยับเลยแกผอมมากเลยพี่
10 ปีแล้วเหรอ
ใช่
พ่อแม่ฉันยังอยู่อ่ะ
พ่อแม่แกย้ายประเทศไปแล้ว
เขาไม่มาหาฉันเลยเหรอ
เขาทำใจไม่ได้ที่แกหลับไปอ่ะ เขาย้ายไปอยู่ลอนดอนแล้ว10 ปีแล้วพี่ ยายป้าตายแล้วนะยายป้าตายแล้วนะ จริงๆ ไม่ร้อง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  ไม่เอาไม่เอาหลับตาหลับตาเฮ้ยร้องไห้ทำไม ฮะ ไม่เอา แกไม่ต้องสนใจอะไรเลยเว้ยแกสนใจตัวเองพอ
ไม่เอสเมอร์บาบาร่า
ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่ ไม่อยู่กับตัวแล้ว10 ปีมันนานมากเลย
ทำไมตายเร็วจัง
มันเป็นโรค
แมวมันได้18 ปีแม่
อยู่ได้10 ถึง 15 ปีเอง แกยังมึนอยู่ไหมแกไม่ต้องคิดอะไรเยอะเว้ยแกยังมึนอยู่มั้ยน่ะ วันนั้นแกทำงานหนักมากเลยเว้ยช่วงนั้นแกกำลังจะออก product ใหม่ ให้ช่องเรา แล้วอยู่ดีๆแกก็ หลับแล้วก็ไม่ตื่นอีกเลยเว้ย
ทีมงานเราเป็นไง
ออกมาแล้ว ก็ไม่มีช่องแกแล้วอ่ะเขาก็ต้องออกจากงานกันหมดอ่ะ เอาเงินที่ไหนอ่ะ เหลือแต่ช่องเขา เหลือทีมงานอยู่หนึ่งคน งั้นเดี๋ยวเขาไปตามพยาบาลก่อนจะได้กลับบ้านกัน ทุกคนทาชิมันเชื่อสนิทใจเลยเอาจริงมันก็แอบสงสัยเหมือนกันนะแต่ว่าเขาไม่ให้มันพูดอะ <laughs> เขาพูดแทนเดี๋ยวเราพานางกลับบ้านกันอันเนี้ยพีคกว่าเดิมอีกทุกคนเพราะว่าบ้านมันไม่ใช่บ้านเดิมแล้วค่ะ มันเปลี่ยนบ้านใหม่ไปแล้ว เข้าไปหานางกัน หมอพยาบาลมาแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างขอเช็คอาการหน่อย
ถ้าเดี๋ยวเขาเอาเสื้อผ้ามาให้เดี๋ยวกลับบ้านแป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวหมอให้พยาบาลมาปิดตาให้ก่อนนะจ๊ะ ช่วงนี้อาจจะต้องงดการมองแสงภายนอกไปก่อนนะคะเนื่องจากคุณไข้เพิ่งฟื้นนะคะจะกลัวไฟปรับสภาพกับแสงภายนอกไม่ทัน นะคะเดี๋ยวหมอให้พยาบาลปิดตาให้
ตอนนี้ผมใช้ชีวิตไม่ปกติเลยไหมแบบออกกำลังกายหรือไม่ควร
ก็ควรพักผ่อนไปก่อนนะคะ รอมาเช็คอาการกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคเดี๋ยวพี่พยาบาลมาปิดตาให้นะคะ
เป็นอะไรไหมคะ เดี๋ยวพี่พยาบาลขออนุญาตถอดสายน้ำเกลือนะคะ
โอ้ยอย่าเพิ่งนอนก่อน เอาเสื้อผ้ามาให้แล้วเปลี่ยนชุดได้เลยพี่เฮ้ยพี่ไม่เอานอนก่อนนอนก่อน แกนอนก่อนนอนก่อนเฮ้ยไม่ลุกเร็วจังอะมี่ยังไม่ได้เดินมานานมากเลยนะ ทักทายคนดูหน่อยไม่ได้เจอทักนานมากทุกคน thuchy ตื่นแล้วโคตรดีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
Daddy's Home ป๋ากลับมาแล้ว
ในที่สุดทัชก็กลับมาแล้วทุกคน
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับก็ ไม่คิดว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจขนาดนี้
เดี๋ยวแกเปลี่ยนชุดก่อน
ยอดซับขึ้นมา10 ล้านเลย
แล้วเดี๋ยวฉันพาแกกลับบ้าน
โอเค
เปลี่ยนชุดก่อนอันนี้ชุดนะพี่นี่ ชุด
มองไม่เห็นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พยาบาลมาเปลี่ยนให้ เดี๋ยว thuchy เปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วกลับบ้านกันมี่จะได้กลับบ้านแล้ว แกต้องไม่เชื่อแน่เลยว่าบ้านเราไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ เปลี่ยนชุดก่อน พี่แกมองเห็นมะ เลข บอกว่าแกหลับอีกแล้วเหรอ บอกว่า แกมองเห็นมะเนี่ยมองเห็นวิวมองเห็นอะไรไหม ไม่ค่อยใช่ปะ
ไม่
เขาดูพัดนี่แกหนามากเลยอะกะแบบไม่เห็นเลยเลยแกไม่ได้เจอแสงมา10 ปีไงเขาก็เลยพันตาไว้
ถ้าถอดแขวนใช่ป่ะ
ใช่แต่พอกลับมาคราวเนี้ยบี้10 ปีแล้วอ่ะแกต้องห้ามทำงานหักโหมแบบเดิมแล้วนะ เข้าใจปะเนี่ยหรือแกอยากนอนไปอีก10 ปีตื่นมาไม่เจอใครแล้วนะเว้ย พี่เดี๋ยวข้างหน้ายูเทิร์นนะคะ แล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ กลับบ้านกันมี่
จะถึงหรอ
แกรู้ป่าวว่า10 ปีที่ผ่านมาฉันอะ อยู่คนเดียวเหงามาก ต้องทำอะไรเองคนเดียวหมดเลย โดยที่ไม่มีแก
กลับมาแล้วนี่ไง
แค่เนี้ยแค่อือเหรอ
ไม่รู้ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้อะ
แกดูอ่องๆอยู่อะ แกยังประมวลผลงงๆอยู่ใช่ไหม
มึนๆไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยมีแรง
ไม่มีแรง
ไม่อยากขยับมา10 ปีอะ แต่ก็เดินได้อยู่นะ แต่มันไม่รู้ว่าสงสัยฉันแข็งแรง
ไม่แต่ว่าที่แกไอ้นี่บอกว่าตาแกปิดอยู่มั้งจริงๆแกก็ปกติอยู่นะ
ฮะ
แกก็ปกติอยู่ไม่ใช่เหรอ หรือว่าไง
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงเหรอ
ก็มีแต่มัน ไม่รู้อะยังไม่เต็มร้อย
โอเค
แล้ว ตอนนั้นป่วยมีใครเพื่อนมาเยี่ยม
มีทุกคนเลยพี่ครบแต่แกไม่ตื่นอะ ตอนนี้เขามีลูกกันหมดแล้ว
นะ
10 ปีแล้วนะ
แล้วโลกไปถึงไหนแล้วสินค้าเรายัง on trend อยู่
สินค้ารอเหรอ ยังออนขายอยู่ ที่ Shopee TikTok เหมือนเดิมเลย มีเช็คมีหม้อมีบอล
บริษัทเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
บริษัทเหรอ ปิดไปแล้ว
ฮะ
จะไม่ปิดได้ไงก็แกไม่อยู่อ่ะ
ไม่แล้วบริษัทมีบออะ เค้กอะ
อ๋อเปิดไปก็เปิดไปเรื่อยๆอ่ะ
เออกำไรเติบโตเท่าไหร่
ไม่รู้เขาไม่ได้นับเลยแกไม่อยู่ไม่มีคนนับเลข
กี่เปอร์เซ็นต์
ถึงบ้านแล้วทัศน์ เข้ามาได้เลย
ถอดผ้าไหมถอดได้ยัง
ถอดได้แล้วอยู่ในที่นมนะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ ถึงบ้านแล้ว ไปขึ้นข้างบนดีกว่า ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ทางนี้
แกเปลี่ยนสีผนังบ้านเหรอ
ข้างหลังอันเดิม
ไม่ข้างล่างอะ
ใช่เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์มันผุพังทัดมันก็เลยต้องซ่อม10 ปีที่ผ่านมามันนานมากเลยนะ นี่ห้องที่เราทำครัวกันเหรอทัด
แกเปลี่ยนบ้านเหรอ
ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ทัดเฟอร์นิเจอร์มันก็แบบผุพังตามอายุอ่ะ
ไม่แกรื้อใหม่มาเลยเหรอทำไมมันสูง
มัน ใช่ ต้องรื้อใหม่หมดเลยเพราะว่ามันผุปลวกมันขึ้นเว้ย
แล้วโต๊ะเดิมเราอะ
แต่ว่าเดิมเรามันไอ้นี่พอใช้ไปนานๆแล้วมันแบบมันสึกก่อนอ่ะก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่
อุ้ยเค็ม ซื้อเตาผิงไฟมาเหรอ
ใช่ก็แกชอบไงฉันคิดว่าวันหนึ่งแกจะตื่นมาแล้วก็มาเจอสิ่งที่แกชอบฉันก็เลยจัดไว้ให้ เนี่ยเตาผิงไฟเปิดได้แล้วนะคุณป้า
เดี๋ยวเหมือนเดิมอยู่มั้ง ตู้เหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนสี
ใช่แกนั่งพักก่อนก็ได้ เดี๋ยวฉันมาเข้าน้ำบ้างนะ วันที่เชื่อสนิทใจเลยคิดว่ามันน่าจะเชื่อสนิทใจเพราะรูปนี้เว้ย10 ปีผ่านไปที่เขาแบบว่าทำรูปขึ้นมาเฮ้ยมันเชื่อมากเลยอะแต่จริงเขาแอบรู้สึกว่ามันยังดูงงๆอยู่เว้ย เหมือนไหมล่ะทุกคน เหมือนทุกอย่าง บิวบ้านใหม่ให้ทัด บี้
อ้าว แล้วตู้เย็น เสียแล้วเหรอ
ใช่
อุ้ย
มันเป็นเดี๋ยวก็มัน10 ปีผ่านไปแล้วบี้มันใช้ระบบนี้กันหมดแล้ว
เฮ้ย ล้ำกว่าเดิม
ใช่
อุ้ย
ใช่
อุ้ย
10 ปีผ่านไปมันแบบทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนแล้วทัด นวัตกรรมมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเจ๋งไหม
โลกพัฒนาเร็วอ่ะ
แกยังต้องตามเทรนด์ YouTube Tiktok
คนยังเล่น YouTube TikTok อยู่เหรอทุกวันนี้ไม่มีแพลตฟอร์มใหม่แล้วเหรอ
ใช่ ไม่มี แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากบอกแกไม่ว่าแกจะทำอะไรก็ตามแกต้องพักผ่อนให้เพียงพอเข้าใจเปล่า ฉันไปแล้วนะ
ไปไหน
กลับบ้าน
กลับบ้านไหนระยองเหรอ
ไม่ใช่ครับ แฟนฉันมารับอยู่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 แฟน
แกล้ง
ไม่ได้แกล้งจริง
แกล้งแกล้งถ่ายแกล้ง
ไม่ได้แกล้งแฟนมารับอยู่ข้างล่างจริง แกไปตั้ง10
ใช่เหรอ
ปีฉันก็ต้องมีแฟนใหม่ปะ
คนดูรู้แล้วเหรอ
ใช่รู้หมดแล้วมีลูกมีแฟนใหม่หมดแล้ว ก็มีเบบีแล้วนะบี้
ฮะ
กลับแล้ว ดูแลตัวเองเรารู้เปล่า จริงๆอะไรมากอดมือทำไม
นี่อยาก
ไม่โกหกไปแล้วไม่เอาพูดเยอะเดี๋ยวร้องไห้
เดี๋ยว
อะไร อะไรไม่เอาไม่ร้อง
นี่ผมจะอยู่กับผม
อยู่อะไรก็อยู่นี่ไงแต่ว่าต้องกลับบ้านแล้ว อุ้ยเป็นอะไร
ไม่มีคนอื่นเยอะว่ะ
ก็มาตั้ง10 ปีแล้วอ่ะบี้
เคยสัญญาแล้วจะตายพร้อมกันไงไม่รอ
โอ้ ว่าบี้ทำงานหนักไม่ฟังผมเลย หืม
ผมอยู่ไม่ได้
อยู่ได้เดี๋ยวบี้ก็มีแฟนใหม
โอ้
่
ผมจะอยู่พี่
โอ้ย โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอามานี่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  ไม่เป็นไร
เขาเป็นนานอย่าง
มีลูกแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้ไม่ ไม่เอาไม่เอาเป็นอะไรอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอล้อเล่น ไปแล้ว
ไงอ่ะ
จะทำงานหนักอีกเปล่า
ไม่ แล้ว
จะพักผ่อนเยอะๆไหม
10 ปีพอแล้ว
กินอาหารตรงเวลาใช่ไหม
ครับ
เขาล้อเล่นหมายถึงว่าแกไม่ได้นอนไป10 ปีมันเพิ่งผ่านไปแค่10 ชั่วโมง
ฮะ แล้วแกเปลี่ยนบ้านเนี่ยนะ10 ชั่วโมง แกสร้างบ้านแกเปลี่ยนเฟอร์ใหม่หมดเนี่ย
มันไม่ใช่บ้านเราพี่มันเป็นบ้านที่อยู่แปลงเดียวกับเรา จริงๆมันไม่ใช่บ้านเราแกไม่ได้เมื่อกี้แกไม่ได้เห็นเลขที่บ้านน่ะ มันไม่ใช่เลขที่เดิมบ้านคนอื่น พัดงงเลย บ้านเหมือนเราไหมล่ะ มันไม่ใช่ มันเป็นแปลงที่เหมือนเราเฉยๆโอ้โดนแกล้ง โดนแกล้งเลยโอ้โดนแกล้ง
เมื่อกี้ acting อย่างนั้นแหละร้องไห้ไม่ได้ร้อง
เฮ้ย
มีแฟนใหม่ก็มี ก็ธรรมดาก็10 ปีแล้วมีแฟนใหม่ไปเดไม่เป็นไร
อยู่ได้เดี๋ยวพี่ก็มีแฟนใหม่ โอ้ยจมูกแดงเลย ห้ามทำงานหนักอีกได้เปล่า อะไรเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ ทำไมตัวผมถึงไม่มีแรง
แต่ว่านั่นแกแค่บิ้วตัวเองเฉย
ไม่มีแรงจริง
ไม่เกี่ยว มันไม่มีแรงนี่แกเพิ่งหลับไป10 ชั่วโมงมึนหรือเปล่าเมื่อคืนก็นอนดึก นอนเท่าไหร่ตี 4 ตี 5
งานเยอะช่วงนี้มันต้องเคลียร์งานอีก
ไม่ได้งานเยอะทักกำลังทำโปรเจกต์ใหม่ทุกคน
ใช่
แล้วคือทุ่มเทตั้งใจมากหาข้อมูลหาทุกอย่าง
ตั้งใจ ทำให้ดี ถ้าโปรเจกต์ใหม่ดีก็จะได้มีลูกสักที
เฮ้ย อะไร
ไม่แล้วฉันไปอยู่โรงพยาบาลได้ไง
มันไม่ใช่โรงพยาบาลมันคือ ที่เราไปทำหน้าไปดูแลผิวหน้าไปมาร์กหน้าทรีทเมนต์อะ ฉันจ้างคนมา
ได้รอบหน้าฉันเอาคืนจะมาใหม่แบบว่า
ฉันไม่เชื่อคนง่ายๆหรอกพี่
แกหลับไป10 ปีฉันมาพร้อมกับเมียใหม่10 คน
แย่นะ
คอยดูเลยจะมากับเมียใหม่10 คน
ร้องไห้เป็นเด็กเลย ทำไมไปมีแฟนใหม่ไปมีลูกไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ใหญ่ฮะ
เฮ้ย
อยู่กับผมคนเดียวเลย ไม่ไป
เขาเป็นเด็กน้อยทัดมันบ้านคนอื่นเขามีกล้องหรือเปล่าทัดโดนแกล้งอยากให้ทัดรู้เว้ยทั้งหมดวันนี้คืออยากให้ทัดรู้ว่าเฮ้ยถ้าทัดไม่ดูแลสุขภาพอ่ะแล้วแบบทัดทรุดลงทัดจะเสียอะไรไปบ้างนะมันเยอะมากเลยทัดแบบทัดจะเสียความสนุกงานหรือทุกๆอย่างในชีวิตอ่ะมันจะหายไปหมดเลยเว้ยเพราะเราต้องเอาเงินไปจ่ายกับค่ารักษาพยาบาลเอาเวลาไปใช้กับการไปหาหมอมากกว่าการที่เราแบบเอ้ยทำงานกลางๆแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากกว่าที่แบบไปทำงานหักโหมแล้วก็ลงไปอยู่กับโรงพยาบาลแทนคนคอมเมนต์เยอะมากนะคะรู้ป่ะในคลิปที่ทัดไปโรงพยาบาลอ่ะเขาคอมเมนต์ว่าเอ้ยเขาก็เป็นเหมือนกันเขาทำงานหนักมากมีคนนึงอ่ะเขาเคยไปเปิดเจอเขาบอกว่าทำงานหนักมากอ่ะได้เงินมา6 ล้านอ่ะแล้วก็เอาเงินไปรักษาพยาบาลอีก6 ล้านหมดสรุปจบเลยเพราะเขาหักโหมมากอันนี้ไปอ่านมาเจอซึ่งมีหลายคนเป็นแบบนี้เว้ยทุกคนแต่เขาเข้าใจแหละเวลาเราบ้างานมันจะไปให้สุดแต่เราต้อง work life balance
ก็ว่าถ้าลืมเอะใจทำไมหมอบอกให้ออกจากโรงพยาบาลได้เลยแล้วไม่เห็นมีใครเก็บตังค์สักคนปิดตาฉันปุ๊บก็ผลักฉันออกจากโรงออกจากห้องแล้วฉันก็ต้องอยู่ดีก็ขึ้นแท็กซี่ใครก็ไม่รู้มองอะไรก็มองไม่เห็นสักอย่าง
ก็ฉันคิดมาแล้วถ้าแกเห็นแกรู้แน่
เฮ้ย ได้รอบนี้มันฉลาดหรือว่าได้ไป1 คะแนน
ไม่ต้องเลยตกลงแกรู้เรื่องปะเนี่ย
รู้แล้วจะ
อุตส่าห์ทำขนาดนี้ทัดรู้เรื่องปะเนี่ย
รู้แล้ว จะนอนพักเยอะๆแล้วเข้าใจแล้วจะไม่บ้างงานแล้วฮะอยากทำโปรเจกต์ให้มันดีๆให้มันปังๆไงจะได้มีลูก
ทัดเข้าใจหรือยัง ทัดอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนเข้าใจผิด ปิดคลิปเลย ช่องโอป้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ขึ้นไป
เอา แล้ว10 ล้านซับอ่ะ
มันฉันทำรูปขึ้นมาเอง อย่าห่อเหี่ยวขนาดนั้น เอาไปถือดีๆ
100 วิวอ่ะคลิปอ่ะเพลงอ่ะ
มันเป็นอันนี้ฉันทำรูปขึ้นมาเอง
ไม่เจ็บเท่าบอกว่าไปมีแฟนใหม่เลย
เฮ้ย
ใครนะทุกคนก็ ผมสัญญาว่าผมจะพักเยอะไม่บ้างงานแบบนี้แล้ว แล้วก็
ฝากโปรเจกต์ใหม่ของทัศน์ด้วยนะคะมันตั้งใจมากเลยทุกคน
จริงๆแล้วมันดีนะที่วันนี้มีคลิปแบบนี้ออกมาที่ทำให้ฉันเจอเนี่ย
เฮ้ย
เพราะว่าจริงๆผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ผมอะคือ
ความรู้สึกเป็นไงตอนที่แบบรู้สึกว่า10 ปีที่ผ่านมาทัศน์ไม่ทำอะไรเลย
ใจบิวตั้งแต่หมอพูดแล้วแบบรู้สึกแบบหนึ่งคือผมเสียดายเวลามันหายไป10 ปีที่มีค่าที่แบบผมทำอะไรอีกเยอะแล้วมันหายไปแล้วอะนั่นคือจุดหนึ่งที่ผมช็อกใช่แล้วจุดที่สองคือเนี่ยเรามารู้ว่าแฟนจะไม่มีแฟนมีแฟนใหม่มีลูกเรียบร้อยอันนี้คือช็อกหนัก คือไม่มีเรื่องเชี่ยอะไรดีเลยเอาจริงๆสำหรับผมที่วันนี้เกิดขึ้นคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมป่วยแล้วหลับแบบนี้จริงๆผมว่าผมคง เสียอะไรหลายอย่างในชีวิตไปเยอะๆเลย มีเรื่องดีเรื่องเดียววันนี้ที่เห็นก็คือ มันได้10 ล้านซับครับอันนั้นผมดีใจมาก
เฮ้ยใครจะไปรู้วันหนึ่งห้องโอปป้าที่อาจจะไปถึง10 ล้านซับก็ได้
เนาะ
เราต้องเชื่อก่อนว่าเราทำได้เราจะทำมันได้
โอเคฉันทำได้
ทัดทำได้ทัดทำได้ทัดต้องทำได้
คลิปนี้ปุ๊บ10 ล้านซับกูทำได้
เราต้องเชื่อว่าเราทำได้ ไม่ใกล้เคียงก็อาจจะน้อยกว่านิดหน่อย หรือไม่ก็อาจจะทะลุก็ได้
อืม
ใครจะไปรู้ทุกคนอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน ถ้าอาจจะทำได้ก็ได้
อืม
ต้องเชื่อมั่นกับว่าเราทำได้
เฮ้ยสรุปที่บ้านเราจะไม่โดย
ไม่เอาของมาแล้ว
อ๋อโอเคทุกคนก็
ของมาแกล้งแกโดยเฉพาะเลยนะ
แล้วเขาก็อนุมัติด้วยความเต็มใจเลยเหรอ
ใช่
ได้ เจ้าบ้านเนี่ย ระวังตัวไว้อย่าจะแกล้งคืนด้วยโอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ก็ตอนนี้รู้สึกดีใจมากที่มันไม่ได้เป็นแบบที่โดนแกล้งนะ
หมอพยาบาลก็จ้างมาหมดเลย เป็นเอ็กซ์ตร้า
ใช้งบเยอะนะคลิปเนี้ย
ใช้งบเยอะมากไม่งั้นหลอก thuchy ไม่ได้ทุกคนไปแล้ว
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจตลอดนะครับก็
ตู้เย็นนวัตกรรมใหม่ <laughs> เชื่ออันนั้นมันเชื่อจริงทุกคนอัน
แต่มันล้ำจริงไง
นั้นมันเชื่อจริงนะหน้ามันแบบมันต้องตกใจว่า10 ปีมันล้ำขนาดนี้
ใช่มันล้ำจริงก็เคยดูในหนังที่แบบว่ามันแค่มือแบบฟื้นแล้วมันเปิดออกมาเองอ่ะของเรายังไม่มีเลยเรามีแค่จอเองขอครับทุกคนก็อยากให้ผมแกล้งจุมม่าคืนปะคอมเมนต์ไว้ผมจะแกล้งคืนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับเกาหลีปลอมตอนนี้หายเครียดแล้วเกาหลีปลอมก็มาแล้ว บ๊ายบายครับ
ไปแล้วทุกคน สำเร็จแล้ว อะไร
มีน้องหมีผมคนเดียว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถึงผมจะหายไป10 ปีถึงพี่ก็ต้องอยู่กับผม
น่ากลัวมาก
ห้ามมีคนใหม่
ช่วยด้วยทุกคนมันเกาะเขาเป็นผีผีขึ้นคอ
มีเช็คมีเช็คโปรตีนแพนเบมีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก โอปป้า and อาจุมม่ามีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้